มาเริ่มเริ่มมาดีแล้วล่ะ
อ่า
เริ่มเริ่มอะไรเริ่มเซฟเทนฮากแล้วล่ะ
เซฟเหรอ
ตอนนี้กลับไปปลอดภัยอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพี่ก็ก็อยู่ลื่นๆขึ้นนะ
อืม
ลื่นโอ้ยอันนี้ลื่นขึ้นแล้วลื่นขึ้นเลยเพราะว่าเสมอเกมนี้แต้มใหญ่ไง
เออ <laughs> อ่า
เนี่ยแมนยูถ้าโดนกดดันแล้วก็จะดี
ตอนแรกนี่จับตามองกันว่าลิเวอร์พูลอาจจะปลดโค้ชให้แมนยูไนเต็ดอีก
อ่า
อืม
อีกอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เหมือน เหมือนมูรินโญ่ไงมูรินโญ่
มูรินโญ่โซชาใช่ไหมโซชาด้วยป่ะเหมือนจะใช่นะ
อ่า โซชาไม่ใช่นัดนั้นทีเดียวแต่ว่ามีส่วนสำคัญ
อ๋อ อ๋อ
อ่าเสียอาการอย่างแรงไง
เสียการเสียการ อ่ะก็เทนฮาก ก็ก็อยู่ต่อได้ได้เห็นอะไรจาก จากการวางเกมของเขาเกมนี้ใช่ไหมพี่
มันก็เนี่ยมันมันได้เห็นตรงเนี้ย
ว่า ทำให้เห็นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ที่เนี่ยเนี่ยที่มีเด็กลงไปเล่นเนี่ย มัน
อืม
อ่า
เห็นชัด
อ่า
มันเห็นชัด เออวันนี้แม่
จริง
ไม่โทเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี
ๆเมโทมิเน่
อ่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมแต่ในภาพรวมมัน
แต่ก็ไม่ได้ไปได้เสียหาย
ไม่ไม่ได้
เออ
เพราะคืออาจ
ขี้เหร่
ภาพรวมมันดี
จะไม่ดีในเรื่องของเกมรุก
อ่า